ใช่
หนูติดตามพี่กรีนมานานมากติดตามตั้งแต่อายุเท่าไหร่
แฟนบายเบื้อง
<laughs>
เธอไม่เป็น
เขาบอกว่าเดี๋ยวค่อยทักไปหา
เรา นะ
ต้นใหม่
ได้
เราจะไม่ว่าง ลำพึงคือจึ้งมากขอบคุณมากค่ะ
นี่นะ
ตายแล้วก็สามโมง
แต่
มาดูแฟนป่ะ
แกมาตอบสิเรานี้
อะไรนะคะ
พี่อ่านไม่พี่ไม่เข้าใจคำเนี้ย
อืมมีเล่นมี
เออฉัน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 ปวดไม่เป็น
ผีตามบ้างไหมครับ ผีตามบ้างไหมไม่นะคะพี่กินตอบไปแล้วว่าผีไม่ทำอะไรพี่กินไม่ได้เลย พี่กรีนสนใจ vlog ฉบับไลฟ์เหมือนครั้งก่อนนู้นไหมครับ
บล็อกฉบับไลฟ์
คืออะไร
ทำอะไรอะคะยังไงคะ
ไม่อยากมีแบบจอใหญ่เอาไว้อ่าน
อ๋อที่ไปถ่ายป้าที่ไอเขาเรียกว่าอะไรนะที่คลินิกอะ ใช่ไหมตามใช่ไหม
ใช่ครับ
แตมผู้ผิด บล็อกฉบับไลฟ์เหมือนครั้งก่อนหนูนะที่เราไปที่เนี้ย ที่ที่ออมอะ
อ๋องานของพี่ออมใช่ไหม
วอลไปถ่ายด้วยใช่ใช่นั้นป่ะแตมใช่ไหม
งานฟรีเหรอ
เขาบอกว่าเราเจอพี่กินมันเกิดค่ะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เจอกันนะใครที่เกิดที่จริงกันนะ
อันนี้น่าจะไม่ได้อะแต่ อืม อันนี้เขาน่าจะไม่ให้ <laughs> กองน่าจะไม่ให้เนาะ
อะไรหรอ
หมายความว่าไลฟ์ไปด้วยแล้วก็อันนี้ไปด้วย
น่าจะได้แค่ตรงนี้ค่ะ เพราะว่างานยังเป็นความลับอยู่
พวกนี้สวยมากเลย
เออสวยอะ
แค่มีแต่งงานสวยจัง
เฮ้ย จริงป่ะตัวเขาบอกสวยดีนะ เอาจริงจริง
มีจริงหรอกบ้า จำได้นะคะ
ฉีดยาเอง
ติ๊กเอง ติ๊กตอกชื่อช่างทำผมที่ชอบนอนที่สุดในโลกค่ะ
อยากอยากลาติ
ทำไมดาราหน้าเล็กจังคะ
ไปอะต้องไปสิเราไลฟ์สอนแต่งหน้าเลย
เออ
จริง
ให้จะมาดู
เอ้า
นี่ไงตอบทำผมคนจะรู้ป่ะทำผมมันทำเองยาก
ดู
ใช่ดูสิ
ดูเคยดูแบบใน YouTube อะค่ะแต่แบบเหมือนทำไปงานอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ได้แบบนั้นยากอะ
ก็เนี่ยเอาแต่งหน้า
ดาราเข้าคลินิกค่ะเด็กถึงหน้าเล็ก
อะไร ตั้งไลฟ์เลยบอกเอาเดิน
ขอ
ก่อน
ขอขอ
Privacy ไงคะ
เอามันไปไปเว็บนี่เหรอ
ไม่ก็คือดาราก็ต้องการทำเป็นส่วนตัว
ก็ต้องขอเราไหมว่าขอแต่งแบบอะไรได้ไหม
ค่ะแต่หนูได้ค่ะแต่จริงๆผู้หญิงเลย
อ้าวเหรอหนูว่าไม่ปัญหาหนูว่าได้
ไม่หรอกจริงๆเออ ลูกนี้สวยมากเขาบอก
เดี๋ยวจะเอาเรียนนี้มาให้เติมนะ
จริงๆจริงๆลิปคือไม่ต้องเกลี่ยเลยนะคืออย่างนี้เลย เป็นเทคนิคลับ
อ๋อไม่เป็นสีแดงใช่ไหม
สมมติเอาแบบเดย์ทำมือแรงก็ น่าจะ ตอนนี้ก็แดงนะ ทาเซเว่นก็แดงอยู่
วันนี้ไม่ถ่ายงานค่ะ
เฮ้ยพี่อามี่หนูมีคำถามนะคะ พี่มี eye primer สำหรับคนตาดำมากๆหรือเปล่าอยาก
มี
ที่
คือหนูอยากลองแต่ง
เซอร์วินเดอร์
หน้า
Happy Birthday ล่วงหน้า
โซ
หนูอยากลองแต่งหน้าแบบโลกมันไก่อะ
ขอบคุณค่ะพี่พลอยพี่พลอยเขาเว้นไปเพราะอยู่เชียงใหม่
อ๋อ
เซอร์วินเดอร์โซ
ใช่ไหมมันต้องแบบว่าปิดความ
เนื้อแมทแมท
ดำรอบตานิดนึงเนาะ
จริงเหรอเรามีเรื่องเหรอ
มัน everyday บางที
เขามีนะแต่มันไม่หนาไปหรอ
อ๋อที่เราหนาเพราะว่าเราเราทำไม่เป็นหรือเปล่า
คอนซีลเลอร์
เออเราอาจจะทำไม่
อาร์เทเมอร์
อ๋ออันนั้น
ใช่แล้วก็สีตาก็ไม่ต้องลงเยอะใช่ไหมคะ
ใช่
ผมเพิ่งสั่งของเกินของสุดยอดคุณแม่นะ
อ๋อ
โอเค
ดีไหม
เอาเลย
มันดูเหมือน
เพิ่งสั่งมายังไม่ถึง
อ๋อโอเคโอเคขอโทษขอโทษ
ยังไม่ถึงแต่ใกล้มาละ ต่อแบบเหมือนสุดยอดคุณแม่ก็คือ
แต่บอกว่า Happy Birthday ล่วงหน้าค่ะพี่เก้
สีเยอะ เดี๋ยวนี้เขาแบบนิยมแต่งหน้าโทนแบบว่าแต่นี้ไม่อยากอาบอะอยากให้แบบว่า
คนทำเยอะ
แต่ถ้าเป็น
ตอนเยอะคุณต้องอัพให้นิดนึงเพราะว่าวันหน้าเราจะมา
เออนิดนึง
ใช่ใช่อยาก
ตอนหน้าเรามีหนึ่งผลิตภัณฑ์มาก็จะทำ
อยากให้เจอหน้าพี่กินแล้วพี่กินถามว่าอุ้ยไปทำอะไรมาสวยจัง ได้ปะ
ได้
ยังไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อันนี้ได้ใส่เอฟเฟกต์ไหม
ห้า
เฮ้ย
ไปนิดนึง
น่าหรออะไรเนี้ย
ปิด ได้
ใส่เอฟเฟกต์ฟิลเตอร์นิดนึงค่ะ
ปิดก็ได้
ไม่
โอชิดินอัลตร้า
จริงๆอันนี้ปิดฟิลเตอร์ได้นะคือสวย
ใช่
อยากลองปะล่ะ
ต้องปิดไหม
ปิดตรงอีสานจนแบบ
สี่โมงกับสี่ทำไป
กูปิดได้เลย
ต้องแรกกดปิด เออเออนั่นแหละ แล้วก็ปิดเอฟเฟกต์ เออ
นี่ค่ะอันนี้ไม่ใส่ฟิลเตอร์ อันนี้คือหน้าสดค่ะคือไม่มีฟิลเตอร์นะคะ
จบผมตรงนี้แหละ กินมาแล้วนะ
เออสวยอยู่นะ
เออยิ้มมันจะดูละมุน
เอออันนี้ดู
ใช่
เอออันนี้ดูแบบสวยเลย
ที่สำคัญเจาะขึ้นอีกอ่ะ อ่ะ
ไม่เป็นไร
เทคนิคการฉีดสเปรย์นะคะคือฉีดอะไรนะ
โดนทั้งหน้าแทน <laughs> ไม่โดนผมกับเธอใส่นะ
ถ้าเราได้ฉีดใกล้อ่ะมันจะแบบผมแบบโดนต้อง แล้วสเปรย์เราใกล้หมดแล้ว
เขาบอกว่ารู้สึกว่าเขมจิรา ลำพึงคือจริตพี่กรีน
แองที่ไหน
เออใช่เออ ไม่ได้สระผมกับที่ผมมา
เป็นรูค่ะเป็นรู
ถ้าเป็นเราอะ ถ้าแม่แต่งหน้านี่คือแบบ
มันดูลองมุมอยู่
สวยอยู่นะ หน้าเหมือนพี่กรีนมากใช่ค่ะนี่คือพี่กรีนเองค่ะไม่เหมือน <laughs> วันนี้กรีนไม่ได้ร้องเพลง
ต้องฟังเป็นรูปแบบ
วันนี้มาถ่ายงานคะไม่ได้ออกงานค่ะ เขาบอกว่าแต่ตอนปล่อยมือจริตลำนำหรือเปล่า <laughs> ใช่ค่ะ จริตลำนำ หน้าเหมือนลำพึงมาก
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าวันนี้ไม่ร้องไปแล้ว <laughs> ขอบคุณนะคะ
ร้องไห้เหรอคะ
<laughs>
ไม่ร้องค่ะ
เดี๋ยวถามให้นะ เขาถามว่าถ้าเกิดกินเลือกได้หนึ่งบทอะกินอยากเล่นหนึ่งบทอะไร
โอ้โห
ยากอยู่นะ
สวยนะ ก็ดูสว่างขึ้นมา
อันนี้คือไม่มีฟิลเตอร์ใช่ไหมคะดูสิ
ดูหน้าสว่างขึ้นมาหน่อย ก่อน No filter
เออนี่ no filter ลองได้ป่ะโคเพลงนี้ได้ป่ะ
Baby, I love you dangerously.
แต่เขาเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะ
ชายูเหรอ
ไอยอนเหรอ
ยอนอะ
ก็อีกคนหนูชอบลามี่
อืม
มีคนบอกว่าตัวจริงเลิศสุด
หมายความว่า เสียงหรือว่าหน้าหรืออะไร
Overall เลย
ใครเข้ามาแล้วฝากเคาะจอเคาะใจหน่อยนะคะ
เอ้ยสตาร์บอย
ใช่ค่ะเพลงไอดอล
ใช่ปะเนี่ย อันนี้เขียว
อืม
อืมเชี่ย โอเค
ขออภัยจริงๆนะคะที่ต้องทิ้งให้ทุกคนกลับ
ไม่เป็นไรค่ะ
จริงๆนะตรง
ไปแล้วนะสายแล้วเนี่ย
บ๊ายบายใช่รีบไป
ได้ค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
เลย
บ๊ายบาย
สวัสดี
บ๊ายบายพี่
ค่ะเจอกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
เจอกัน
เจอกัน ผมเปียกดูสวยจัง
ไม่เอาไปเลยป่ะ
ฮะ
อ๋อเออ
นี่ก็ลองทำดูกระจกชอบไหม
อืม
เนาะมันต้องแบบมีวอลลุ่มนิดนึง
น้องว่าไง ได้ เอาแบบที่มันเข้าได้เลย
อาจจะอันนี้ไปข้างหลัง ให้ดูคลีนขึ้น
ว้าย <laughs> เปิดแพทไปหน่อยนึง
โอเคนะ โอเคนะ ค่ะ
ตรงนี้ด้วยตรงนี้มันลึก
ใช่ใช่เดี๋ยวค่อยตอนที่นี้
ต้องเชื่อม จำเนื้อเพลงไม่ได้ อุ๊ย spoil หรือเปล่าเนี่ยปิดเสียงก่อนทุกคนได้ยิน สวยจิ้มตาเลยนี่แน่ ขอแอบไปออกแล้วไลฟ์อีกช่องหนึ่งได้ไหม ทุกคนเดี๋ยวกี้ขอแอบไปไลฟ์อีกช่องหนึ่งนะทุกคนตามไปดูด้วยนะอีกช่องหนึ่งช่องสำรองกี้จะเอามาเป็น ช่องไลฟ์นะคะ เดี๋ยวออกแป๊บนึง